เดี๋ยววันนี้เรามาจะมาอธิบายเรื่องรากของต้นไม้นะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่นะคะ ตุ่มๆใหญ่ๆนี่คือรากแก้วนะคะ แล้วฝอยๆเนี่ยก็ชื่อรากฝอยค่ะ ทุกคนเห็นแบบเส้นๆตัวนี้ที่ไม่ใช่ฝอยๆไหมคะ อันนี้ชื่อรากแขนงค่ะ
อืม เดี๋ยวขอดูใกล้ ๆ อีกทีหนึ่งนะคะ ขอยื่นมือเข้ามาหน่อยค่ะ
อันนี้
อา ๆ ๆ ได้ค่ะ อาขอ
นี่
ขออีกรอบหนึ่งค่ะ
ใหญ่ไหมคะ
รากฝอยคืออันไหนคะ?
อ่ารากฝอยคือแบบฝอยๆตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อันแต่อันนี้รากแขนงชัดกว่า นี่ค่ะ รากแขนงเป็นเส้นๆแบบนี้
อือฮึ
รากแก้วจะเป็นแบบตุ่มๆแบบเนี้ยค่ะ เนี่ย
อ๋อ นั่นคือรากแก้วใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ นี่แล้วก็นี่เป็นส่วนใบของมันค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ
อ๋
มันจะงอกขึ้นเป็นใบ
อ
แต่ละลูกมีหลายใบเลยค่ะ มีมีมีทั้งใบแนวแหลม ใบแนวยาว ใบแนวกลม แบบเต็มไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ วัชพืชมีประโยชน์ไหมคะ?
ไม่มีค่ะ มันจะดูดอาหารของต้นอื่นค่ะ
อ๋อ แต่ว่าถ้าแต่
มีประโยชน์กับสัตว์ด้วยค่ะ
อ๋อ แต่ แต่สัตว์บางตัว ก็คือบางชนิดก็ชอบ อาทิเช่น สมมุตินะคะ เต่า วัว
ว่า
ควาย อะไรอย่างเงี้ย ที่มันชอบกิน
แพะ แพะก็ได้นะ
อ๋อ ที่ชอบกินหญ้านั่นก็คือเป็นอาหารของมันใช่ไหมคะ? อา เดี๋ยวดูก่อนนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวท่าน
โอเค ได้ ขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยววันหน้า
ค่ะ
อี พี หน้า loma จะพามาดูเรื่องอื่น ๆ อีก
จะพามาศึกษาเรื่องอื่นๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย